ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้าจะมาพยากรณ์นะคะ ดูดวงให้กับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง สามสิบ กันยายนนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะสำหรับชาวอังคารนะคะ วันนี้ดูเป็นไพ่ของพระมารดากาลีนะคะ เป็นไพ่ออราเคิลนะคะ เป็นไพ่ที่เป็นพลังจักรวาลนะคะขององค์พระมารดานะ พระมารดาคือพระผู้ทรงอำนาจวาสนาบารมีนะคะ เหนือสิ่งใดในโลก แล้วก็ทรงประทานพละกำลังนะคะ ให้ผู้ที่ศรัทธาซึ่งพระองค์ แล้วก็ทรงประทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ทรงประทานความสุขอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟืออ่ะประทานทุกสิ่งทุกอย่างเลยสิ่งดีๆนะคะ ก็รับไปทั้งหมดนะคะ ขอให้ชาวอังคารนะคะ ฟังไลค์คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ Ampikarita ด้วยนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ วันนี้นะคะ เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนะคะ หมายความว่าพระมารดาส่งสื่อว่าให้คุณนะคะ ช่วงนี้ให้คุณจัดการปัญหาที่มีอยู่นะคะ ให้จบหมดสิ้นแล้วก็ดูใบนี้นะคะ เป็นใบที่องค์พระมารดากาลีนะคะ ใส่เป็นสีแดง หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น หากแม้มันมีเรื่องราวที่ไม่ดี ทุกอย่างจะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดี สีแดงเป็นสีนำโชค ด้านหลังเป็นสีทอง ก็จะคุณจะพบความสว่างไสวของชีวิตนะคะ จะพบแบบแสงสว่างแบบสว่างไสวมีออร่าเจิดจรัสเข้ามาหาคุณเลยทีเดียวนะคะ คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีงาม แล้วก็คุณจะมีความสุข ส่วนในเรื่องของใครที่มีความรักนะคะ ช่วงนี้พระมารดาบอกว่าให้คุณโฟกัสที่ตัวเองก่อน ให้รักตัวเองเยอะๆก่อน ดูแลตัวเองก่อน เมื่อครั้นถึงเวลานะคะ ความรักดีๆจะเข้ามานะคะ การเงินของคุณไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ ยังมีเข้ามาตลอดนะ ยังไม่ขัดสนนะคะ ยังคงดำเนินชีวิตใช้เงินได้อย่างสุขสบาย แล้วก็มีความสุข เพราะฉะนั้นนะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตก็ไม่ได้ให้ตัดหรือให้ปล่อยไป แต่ว่าให้แก้ปัญหานะคะ และทุกอย่างจะจบลง แล้วทุกอย่างเมื่อคลี่คลายแล้วนะคะ เมื่อพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ก็มีวันขึ้นมาอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จงเป็นดั่งพระอาทิตย์นะคะ ที่ปรากฏอยู่ข้างหลังพระมารดานะคะ ก็ขอให้ชาวอังคารนะคะ จงประสบโชคดีมีชัย แล้วก็มีเงินทองหลั่งไหลมาเทมา เจอรักที่ดีๆนะคะ โอเค ก็ค่ำคืน